เขาถือของลับด้วยอ้า อ้า แน่
2,000 years later.
เมื่อกี้คุณพูดอะไรครับที่นี่เลเบลครับ
จบครับ
แล้ววันนี้ตมกี่โมง
อ๋อ
ตายได้เลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้คุณทำอะไรผมครับในทวิต
อะไรหนูพูดความจริง
แต่ความจริงคืออะไรครับเราพูดอะไร
วัวไง พี่เป็นผู้ชาย
วัวเป็นตำรวจแล้วครับวัวเป็นตำรวจแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมจะเอาวัวมาจับคุณ
อ้าว อ้าวเดฟยา เดฟจะแทงหนู
<laughs>
ป่าปีเฮียป่าปีเฮียจะฆ่าหนูป่าปีเฮีย
ทำเป็ด เต็มที่
เฮ้ย เฮีย
พ่อเชื่อพ่อมากกว่าเป็ด
เอ้ย คุณลุงคุณลุงอย่า
เปิดสตอรี่เลยเป็ด
เปิด เขาถือของลับด้วยอ้า อ้า แน่ แน่ โอ้เบอร์มาเนี่ย
ตุยเลย
ที่นี่เลเบลครับพื้นที่ไร้กฎหมายอุ้มเลย <laughs>
อีกูโดน ผู้ดูแล ประเทศขายซา คุณเป็ดด้วยนะ กูโดนค่ะ คุณเป็ดตายอยู่เลเวลมารับคุณเป็ดที่เลเวลนะครับ ดูมันถือกระบองด้วย พร้อมทุบหัวกูตายค่ะที่สวัสดี เฮ้ยเดี๋ยวพักของ ไปด้วย
2,000 years later.
อย่าไปครับอย่าไป ศพกดเฮดดิ้งเต้นหน่อยครับผม
มาแล้ว คุณพี่นายปะน่ะเอ้ยพวกกำลังเสริมมา ใช่ปะ
ใครมัน
ใช่ มาแล้ว
เออเออ เอ้ย แค่เด้งก็เต้นเอ๊ เอ๊ เจาะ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  โอ้ ไม่โชว์ทรงผม
ใครทำอะไรเป็ด
เขาทำหนูค่ะเขาทำหนูค่ะ
เออคุณเป็ดเคยไปดูบ้านทำยายัง
ไม่ค่ะ
อย่าไป
ไหนอ่ะ
เอาไปว่า
บ้านผลิตกัญชา
ใช่
จริงเหรอ
ใช่เดฟ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
เฮ้ยอุ้ยทำยาจริงด้วย
นี่กดเดี๋ยวกดอีโมนะแล้วมันจะทำยาให้ นี่ยืนตรงนี้ยืนเต้นตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะอีโมทำยาโคเคนเอง
ทำยังไงอะเต้น
ใช่กดเต้นเลยใช่
เต้นอะไรก็ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะปรุงยาเอง
ไหนอะ หลอกกูเนี่ย หลอกหนูปะเนี่ย เขาหลอกกูปะวะ เฮ้ยคิดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้ กูโดนอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อ้า โอ้โหไอ้เหี้ยเด็บของเล่นของใหญ่ไอ้สัส หมอได้เคสรัวๆหมอบอกรวย อ้าวใครตายอีกคนอ่ะ อ้าว
มีกี่คนเนี่ย
เอ้ยหมอใส่บินที่ผมนะครับ
ใส่บินที่นี่เลย
ก็คือปั๊มปกติเลย ทั้งหมด4ป่ะ1 2 3 4 4คนครับทั้งหมดก็รวมบินให้ผมเลย
ที่แรกเห็นอยู่ในห้องแค่คนเดียว
ตายทำไมตายกันเยอะ ตายเฮ้ยน้ำมันแดง น้ำมันเติมมา ก่อน มาก่อนออมเล็ตหิวข้าวออมเล็ตหิวข้าว เหมือนทอดน้ำมันทอดออมเล็ตแล้วไม่ยอมใส่เนย หนูจะมาเติมน้ำมัน
โอ้ยได้ออกรีวิวไหมเนี่ย
เอ็นเลยเดินมาผมเข้าประชาแล้วพวกกูเติร์ในสนามประลองกูทำมึงหดเป็นยันลูกอันทาถ้าไม่อยากประชามึงก็อย่ามามองเห็นหน้ามึงแล้วกูสีเสียเอียนเงินกูมันเยอะ